ເຫຼືອແຕ່ນ້ຳຊຸບ กินได้ติบักนาวเลย เอา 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 ไม่ให้กินบักนาว เอา น้ำซุปนี่ เอา กินเด้อ เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่ในช่องบิกอาเบชีคือเก่า มื้อนี้ก็มากับน้องๆคือเก่าเนาะ นี่ น้องเนาะ มีแต่น้องเบิด แล้วก็สิมาพาพี่น้องมากินตำหยัง
ตำหมี่
ตำหมี่เนาะ โอ้ย ความนะ เฮ็ดเองเนาะ สูตรบิกเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นตาแซ่บดีนี่ ตำใส่หอยเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่หอยเชอรี่ กินอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ โอ้ย นะ มากับน้องๆนี่แหละ เก่าเนาะ มากินตำหมี่เนาะ อ่ะ กินเลย กินเลย มา มา มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่หอยพี่น้องเอ้ย
หลายโอ้ย
นี่ แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย น้ำซุปนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเอง แซ่บเอง โอ้ หลายหลายหลายคนพี่น้องเอ้ย น้องๆเนาะ บ้าว เดี๋ยวกินนี่เด้อ โอ้ เป็นหมูอยู่ เป็นส้นอยู่ หอยเชอรี่ ตำใส่หอยเชอรี่เนาะ บ่ต้องยาดกัน บ่ต้องยาดกัน พี่น้อง เป็นนุ่มๆอยู่ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายแท้เลย สิเบิดล่ะ คราวเดียวพี่น้องเอ้ย ເຜັດເວີຍ ເຜັດບໍ່? อู้ มีแต่นักเลงกินพี่น้องเอ้ย
กินจะ ดอกแอวเอ้ย
ซุป เห็นเนาะ มันอยู่ลุ่มเนาะ โอ้ เหีย มันกินดีเด้
บวงจุ่มแหละ
มันกินดีเด้ มันกินดีเด้
กินได้บ่เห็นไหมจ๊ะ
ใส่มือ โอ้ บ่จักใส่มือ บ่จักใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่วงมาก็บ่พอกัน เด็กน้อยหลายๆ จักมาแต่ไส ใส่บักถั่วดินนำเนาะ เผ็ด บักพริกกินได้ติ บักพริกไง บ่กินบ่บักพริก เพิ่นน้ำซุปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ใกล้สิเบิดถาดละ
ไว้ค่ะ
มึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
เออ เบิดแล้ว
มา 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 เบิดแล้ว บ่ทันสับ เบิดแล้ว ไว้เด้อ
เป็น
ออกจากหน้ากล้องไม่เด้อ เบิดแล้ว มาบ่ทันสับเจ้า
มันเบิด
ถ้าแบวก็กิน
แบวก็กิน เบิดแล้ว เหลือแต่น้ำซุป กินได้ติบักนาวเลย เอา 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 ไม่ให้กินบักนาวนะ
เป๊ะ
บ่ทันครับ เลี้ยงก็บ่ทัน
เบิ่งจะกด
โอ้ เกลี้ยงมันเกลี้ยงเดียว
มันเผ็ด เขาเลยเอาให้มันกินอีนี่ก็ได้
มันอยาก
ที่ได้ อู้ย อันนี้ก็กินจนน้ำตาหน่อย น้ำตายังกินน้ำขาว
ไอ้ว่ากินมังหน่อยมันจะเศร้าเผ็ดอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะรสอ่ะรส อ่ะปากรสมันจะเศร้าเผ็ด ให้กินเศร้าเผ็ดได้เนี่ยอ่ะกินบ่แบว กูตายคักบัดเนี่ย หายคักๆบัดเนี่ยกินแล้วก็หาย
มาสิจ้ะ
เป
ไม่ยาก
นี่เนี่ย
ยังเด็กกูเป็นผู้กวาดเป็นผู้กิน
เอาน้ำซุปเนี่ยอ่ะ กินเด้อ
โอ้ย
เอา
โทษบัดนี้
เอาซดจ้าสิซดบัดเนี่ยเออคัก เออ
ก็คืนที่จะแปลว
โอ้ยสิเฮียละสิเฮียละ
พอแล้วแบ้วเอ้ยพอแล้วเด้อ
บ่อยากจะกินน้ำซุปของเขา
เอากิน เอา เออ กิน
กูได้กินน้ำซุปอย่างเดียว
เออเอา
มีเรื่องแบบกินน้ำซุปกับสีห้า
โอ้ย เห็นมันกินเนาะมันอยากเนาะ
ความบ่ได้เนี่ย
สมใจ
เอาก็จะใส่เหนียวเอานี่นะเอานี่นะ
ตายแล้วมันเนี่ย
อู้ใส่เหนียวอีกเอาเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดยมๆอู้คักหลาย เอา เอา สมมติเจ้าใส่บวงเด้อข่อยสิใส่ไม่ทู่ขีบน้ำเด้อ เอาความ เอา
อู้ไหนกินเลย
กินน้ำเอา
ตายแล้ว
กิน โอ้เป็นยมอยู่พี่น้องเอ้ย เอา
อืม
<laughs>
มาเบิ่งแหละที่ชดมันมา
เบิ่งขอสดก่อน เอาโอ้ส่วนน้ำซุปเนาะพี่น้องเนาะ
มาโอ้ยตายแล้ว
น้ำซุปก็ บ่เหลือเอาเฮียใส่กันเอา
โอ้ย
โอ้ เอาเฮ็ด เอา
อืม
เออ โอ้เป็น กินบ่ทันมันสำเนาะโอ้โห ยื่นใส่อีก น้ำลกดิ
ธรรมดาบ่
เอา
ความบ่ได้
น้ำซุปก็มีความเบิดความน้ำก็มีเอา
กิน
เบิดเลย เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะ กดติดตามไปเด้อพี่น้อง ลาไปสนิทแล้วเบิดล่ะ บายบาย